สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ วันนี้ก็จัดตัว week 37 กันนะครับ มาดูนะครับว่า Big Man เขาจัดทีมยังไงนะครับผมสำหรับบาก้านะครับ ส่วนเกม week 36 รีวิวเนี่ยก็ได้ 99 คะแนน นะครับ ของเขานะ 99 คะแนนไอซักมีไอซักนะครับที่ไม่ใช่คาลัมวิลสันนะครับผม มาดูกันนะครับเขา คิดว่าเขาจะ save transfer นะครับสัปดาห์นี้ไว้นะครับ ที่แรกคิดว่าจะแบบขายลิเวอร์พูลออกไปสักตัวหนึ่งนะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นนักเตะแมนซิใช่ไหม แต่ว่าจะขายอาโนหรือว่าซาร่าเนี่ย เพราะว่าแมนซิก็เสี่ยงที่จะแบบเตะ2เกมไง ก็เลยยังไม่รู้ ไม่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่า จะเปลี่ยนก็จะซาร่าไปเดอะบอยนะครับแล้วก็อาโนนไปดีแอดนะครับผม อาโนนเนี่ย8เกมนะครับ8เกมนี้ไม่ใช่แบงค์เลยนะครับตั้งแต่เกม week 30ตั้งแต่เปลี่ยนตำแหน่งมานะครับเป็นรองแค่เฟอร์นันเดสนะครับตอนนี้ ส่วน ซาร่านะครับ ซาร่าก็ XG นะครับตั้งแต่เกม week 30ขึ้นมาก็ อยู่อันดับ2นะครับผม เล่นดีขึ้นนะครับสำหรับลิเวอร์พูล แล้วก็เกม week 38นะครับ ซาร่าอาโนนเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เลยไม่อยากเปลี่ยน นะครับเลยเก็บไว้ ก่อนนะครับ ส่วน ไอซักนะครับไอซักไปอาวาเลส ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ ว่าอาวาเลสก็น่าจะเล่น1เกมนะครับผมว่าไอซัก เขาไม่ชอบที่เวลา ไอซักไปเล่นซ้ายแล้ว คาลัมเล่นกลางนะครับก็ทำให้ไอซัก มี XG ที่ drop ลงนะครับผม และจากที่ผ่านมานะครับเป๊ปถ้าได้แชมป์แล้วก็จะ พักนะครับแล้วก็ rotation น่าจะสูงมากนะครับสำหรับแมนซิตี้นะครับผม เขาก็เลยคิดว่าจะเก็บ2 transfer ไว้นะครับไปใช้ใน week 38ดีกว่า นะครับผม ส่วนไบรตันกับแมนยูนะครับ ก็ เราก็ยังมีอยู่ก็เลยยังไม่อยากใช้อะไรไบรตันก็วันดีคืนดี คะแนนดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับเหมือนนัดที่แล้ว มันเตะเยอะเกินนะผมว่าเขาก็ rotation นะครับ ก็เสี่ยงหน่อยนะครับส่วนแรดฟอร์ด มีข่าวว่าไข้นะครับแต่ว่ามีโอกาส ได้ลง ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับส่วนอย่างน้อยก็เกม week 38เจอฟูลแลมนะครับก็ยังดีนะครับผมสำหรับแรดฟอร์ด ทีมของบาก้าตอนนี้ก็ นี่นะครับผู้รักษาประตูก็เอเดอร์สันนะครับ กองหลังก็เอสโตปินันนะครับชออาโนทิปเปีย ทริปเปียนี่เขาก็คิดว่าน่าจะได้ลง นะครับ ว่าจะลงเพราะ assist ก็เยอะนะครับของทริปเปีย แล้วก็เฟอร์นันเดสนะครับแรดฟอร์ดก็ รอดูข่าวนะครับมิโตมะแม็กอลิสเตอร์ลงแน่นอนซาร่านะครับแน่นอนอยู่แล้วฮาแลนด์ แน่นอนนะครับกัปตันส่วนสำรองก็ไอเวอร์เซนนะครับไอซักบอตแมนกินวูดนะครับ ทริปเปียเนี่ยคิดว่าจะได้ลงเพราะว่า 50-50 อ่ะ ถ้าทริปเปียไม่ลงก็ไอซักลงนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม เขาให้ทริปเปียเพราะว่าไอซักเล่นทางซ้าย เพราะว่า3เกมที่ผ่านมานะครับไอซักกับวิลสันลงด้วยกันนะครับ วิลสันเนี่ยมี shot in the box มากกว่าไอซัก2เท่านะครับผม ก็ แล้วก็มี big chance 5ครั้งนะครับมากกว่าไอซักนะครับสำหรับวิลสัน ก็มีแค่นี้นะครับทริปเปียก็ potential against Leicester ก็ยังมีลูก set piece อยู่นะครับส่วนเฟอร์นันเดส ก็ create chance มากกว่าทริปเปียนะครับใน6เกมที่ผ่านมานะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับเลสเตอร์ก็ยังโฟ เลสเตอร์ก็ทำอะไรลิเวอร์พูลไม่ได้หรอกผมว่ามัน เลสเตอร์นะครับ 4 shot against Liverpool and look completely toothless this week เลสเตอร์ก็ <coughs> มี 4 shot นะครับที่ยิงลิเวอร์พูลได้นะครับถ้าทริปเปียไม่เล่นนะครับผม ก็ happy ที่จะเห็นไอซักลงมานะครับ ส่วนกัปตันก็จะเป็นฮาแลนด์นะครับผม ฮาแลนด์ เพราะว่าฮาแลนด์เนี่ยน่าจะได้ลง2นัดถ้าไม่เจ็บนะครับได้ลงตลอดนะครับผมฮาแลนด์ก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่อง record นะครับ เรื่อง record แล้วก็เรื่อง rotation น่าจะมีน้อยนะครับถ้าไม่เจ็บนะครับผมอาจจะพักในเกมที่เจอเชลซีครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกนัดหนึ่งไปเตะนะครับผม ก็รอดูต่อไปนะครับสำหรับ เกม week นี้นะครับผมมาที่ FPL Salah นะครับ FPL Salah ก็ อันที่นี้ซาร่าก็94คะแนนนะครับ อันดับตกลงมานะครับจาก 100,000 เป็น 101,000 นะครับ เขาที่เขา plan ไว้นะครับก็จะ move ทริปเปียไป DS นะครับ สำหรับ game week นี้นะครับผม เขาก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าเชลซีได้แชมป์แล้วเนี่ย ก็จะ rotation อีกนะครับเขาก็เลย ยังไม่เปลี่ยนอะไรนะครับผมส่วนแรดฟอร์ดก็กลับมา training แล้วครับ ทุกอย่างก็ดูโอเคนะครับผมทริปเปียไอซักโมซาร่านะครับ single game week play ก็ มี game week ที่ดี เจอทีมง่ายอ่ะโปรแกรมดีนะครับเล่นได้ กัปตัน อันนี้ก็คิดว่าจะเก็บ2 transfer เหมือนกันนะครับ ไว้เล่น game week 38ส่วนฮาแลนด์ก็ กัปตันเหมือนกันนะครับไม่มีน่าจะกัปตันฮาแลนด์นั่นแหละ นะครับผม ปกติเนี่ยเขาก็บอกว่าฮาแลนด์ถ้าไม่เจ็บก็ได้ลงตลอดนะครับผม ก็ที่พลาดก็คือเกมที่เจอเลสเตอร์นะครับ game week ที่14นะครับเจ็บตีน นะครับผมแล้วก็เจอฟูลแลมนะครับที่เจ็บ อ๋อแล้วก็มาเริ่มเตะกับเกมฟูลแลมที่ week 15นะครับส่วนฮาแลนด์ก็29เราเจอลิเวอร์พูลที่เจ็บ groin injury ผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะ groin นะครับผมส่วนฮาแลนด์ได้ลงอยู่แล้วก็มาดูทีม ทีมก็เอเดสันนะครับชอเอสตูปิแนนนะครับทิปเปีย แรดฟอร์ดเฟอร์นันเดสมิโตมะแม็กลิสเตอร์ซาร่านะครับไอซักฮาแลนด์สำรองโรเบอร์สันบอตแมนกินแลนด์ อภิคุเอตา เกป้านะครับ เกป้าส่วนกัปตันก็ ฮาแลนด์นะครับไว้กัปตันก็บูโน่ นะครับผมก็มีประมาณนี้ ส่วนทีมผมเอา อาคันจีมานะครับแทนบอตแมน ผมคิดว่า ของหลังในตอนนี้น่าจะเป็นตัว diff ได้นะครับถ้าเกิดว่าทำแต้มขึ้นมาก็ลุ้นดูนะครับคะแนนน้อย เสี่ยงได้นะครับผมอันดับก็ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ